สวัสดีค่ะ ครูดิวนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของ prepositions หรือคำบุพบทนั่นเองค่ะนะคะคำบุพบทคืออะไรคะนักเรียนค่ะ มันคือคำที่ใช้บอกสถานที่นะคะ บอกเวลาต่างๆค่ะ พวก in on at ง่ายๆ แล้วก็แต่จริงๆนะคะ มีคำอีกเยอะมากนะคะ และคลิปนี้จะมาบอกว่าคำบุพบทหรือ preposition เนี่ยมีคำไหนบ้างนะคะ จัดเป็นหมวดหมู่แล้วกันเนาะแต่ก่อนจะไปดูว่ามีคำไหนบ้างนะคะนักเรียนเราต้องมาดูก่อนว่าคำว่า preposition หรือว่าบุพบทเนี่ยมันวางได้กี่ที่ของประโยคค่ะ นักเรียนจำง่ายๆตามครูดิวนะคะครูดิวทำเพลงไว้แล้วค่ะว่ามีอยู่ 3 ที่เท่านั้นนะคะ 1. เราพูดตามครูดิวนะ preposition เนี่ยหรือ in on at ของเรานะคะเวลาใช้จริงเนี่ยจำไว้อย่างเดียวเลยค่ะว่ามันมาเดี่ยวๆไม่ได้นะคะ มันต้องมีคำนามตามหลังเสมอย้ำนะคะว่าเป็นคำนามเท่านั้นค่ะ เป็น verb ก็ไม่ได้ adjective ก็ไม่ได้ แต่เป็นคำนามเท่านั้นที่ตามหลัง in on at preposition ทั้งหลายได้นะคะ อย่างเช่นค่ะ at school เห็นไหม school เป็นคำนามค่ะ อยู่ที่โรงเรียนเห็นปะพวกนี้ต้องมีคำนามตามหรือว่า on the plane นะคะ อยู่บนเครื่องค่ะ the plane เป็นคำนามค่ะ หรือ in the car ก็คืออยู่ในรถนะคะ เห็นไหม car plane school เป็น noun ทั้งหมดเลยครูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยากคือต้องมาดูว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรบ้าง แล้วก็มันมีกี่คำกันแน่ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาคัดทุกคำที่สำคัญในการสอบได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเจอคำเหล่านี้จะได้แปลถูก แล้วก็ใช้เป็นนะคะเริ่มจากคำคลาสสิกอยู่ 3คำแรกคือ in on และ at นะคะ in on at เนี่ยใช้ยังไงบ้างเอาง่ายๆไวๆแล้วกันเนาะ in นะคะมันจะบวกทั้งเดือนทั้งปีค่ะถูกปะหรือแม้จะบวกกับรถที่มีขนาดเล็กเช่นคำว่า car taxi นะคะได้หมดเลย ถ้าใครอยากเรียนแบบพิเศษนะคะก็คลิกตรงนี้เลยค่ะครูดิวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะคำว่า in ทั้งหลายว่าใช้ยังไงบ้าง ส่วน on นะคะส่วนใหญ่จะกับเรื่องของวันนะเช่น on Monday นะคะหรือว่า on บวกกับรถขนาดใหญ่เช่น on the plane on the train นะคะสามารถใช้ on ได้เลยค่ะ แต่ at เนี่ย tricky นิดนึงค่ะ at นะคะส่วนใหญ่เนี่ยใช้กับเรื่องเวลาค่ะเช่นคำว่า at 6 o'clock คือตอน 6 โมงถูกไหมคะ at บวกเวลาเป๊ะๆเลย และ at ยังบวกกับสถานที่เป็นตึกเป็นออฟฟิศอย่างเช่นคำว่า at the office หรือ at school นะคะได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะไม่โฟกัสที่3คำเพราะมันเป็นคำที่เราเรียนมาเยอะแล้วนะคะแต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่คำอื่นที่เหลือที่เราอาจจะต้องรู้เพิ่มเติมค่ะ ซึ่งมีอีกหลายคำมากๆนะคะครูดิวจะแบ่งกลุ่มให้เลยนะคะเริ่มจากคำว่า in ก่อนค่ะ in คำนี้เนี่ยขอเป็น 3คำคำว่า in 1คำ into แล้วก็ inside นะคะ3 in ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะเริ่มจากคำว่า in ก่อนค่ะ in แปลว่าในง่ายๆค่ะ เช่น in the house in the room อยู่ในบ้านในห้องนะคะก็เป็นคำทั่วๆไปกัน แต่คำว่า into เนี่ยนะคะมันต่างกันมากเลยนะคะใช้แทนกันก็ค่อนข้างลำบากนะคะ into เนี่ยให้ดูคำว่า in ก่อนแล้วมีคำว่า to ตามหลังนะคะจำไว้เลยว่าอะไรที่มี to เนี่ยมักจะมีการเคลื่อนที่ค่ะ อย่างเช่น to school ไปโรงเรียนถูกไหมฮะมันคือการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพราะเนี่ยถ้า into the room เนี่ยต้องเป็นการเคลื่อนที่แสดงว่าครูดิวและจะเคลื่อนที่ยังไงคะดูจากกริยาค่ะอย่างเช่น Walk into the room ก็คือเดินเข้าไปในห้องนะคะ อย่างเช่นค่ะคำว่า run into the school คือหล่อนกลัวมากก็ run เข้าไปในโรงเรียนค่ะ เห็นไหมคำว่า run กับ walk เนี่ยมีการเคลื่อนที่ใช้ into ได้ แต่ inside นะฮะคำนี้เนี่ยค่อนข้างจะให้เซนส์เดียวกับคำว่า in ค่ะ แต่ว่า inside คืออยู่ข้างในเป็นการขยายว่ามันอยู่ข้างในจริงๆนะเธอ อย่างเช่นค่ะ เฮ้ยแกแมวอยู่ในกล่องนะ คือมันมีการแบบรอบด้าน 4 ด้านถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดว่า the cat is inside the box นะฮะ ก็อยู่ข้างในเลยค่ะ หรือแม้แต่นะฮะอยากจะบอกว่าเฮ้ยบอกอาณาเขตเลยว่า the kids are playing inside the house นะฮะก็เด็กทั้งหลายเนี่ยกำลังเล่นอยู่ในบ้านนะคะคือห้ามออกมาข้างนอกเอาแค่ในบ้านก็พอนะคะนี่คือ in 3 in ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียน preposition ที่มีคำว่า a นำหน้า มี a นำหน้า มีอะไรบ้างคะครูให้ 4 คำค่ะมีคำว่า about along around แล้วก็ across นะคะมันต่างกันยังไง ความหมายต่างกันทั้ง4คำเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกคำว่า about นะคะมันแปลว่าเกี่ยวกับค่ะ เกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ค่ะ มักจะมากับ verb ที่ตามข้างหน้ามาอย่างเช่นนะคะ talk about ก็คือเหมือนกับว่าคุยเรื่องอะไร อย่างเช่นค่ะพูดว่า let's talk about our problems นะคะเฮ้ยแกมาคุยมาเคลียร์กันเรื่องปัญหาแล้วก่อนดีปะนอกจากบอกว่าเกี่ยวกับนะ about ยังแปลว่าประมาณค่ะ ได้ด้วยค่ะ เหมือนไม่มั่นใจแต่ประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นค่ะ เฮ้ยแกมีคนอยู่ในห้องประมาณสัก 10 คนนะ ก็พูดว่า there are about 10 people in the room เห็นไหมคะคำว่า about บวกตัวเลขจะแปลว่าประมาณค่ะคำต่อมาค่ะ along เห็นคำว่า long ไหมคะ along ของเราเนี่ยนะคะ long แปลว่ายาวนะเธอเนาะเพราะ along มันแปลว่าเหมือนกับเดินไปตามยาวค่ะ along มักใช้กับสิ่งที่มันยาวๆใช้คำว่า along the beach ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยเดินไปตามชายหาด along the street คือเหมือนกับเดินไปตามถนนค่ะ along the road เห็นไหมทุกอย่างมันยาวหมดเลยอะอย่างเช่นค่ะ she walked along the road นะคะแปลว่าหล่อนเนี่ยก็เดินไปตามถนนค่ะ จนไปเจอผู้คนนั่นเธอเนาะหรือว่า he is running along the beach แปลว่าอะไรคะ เขาเนี่ยกำลังวิ่งค่ะ วิ่งไปตามทะเลไปตามชายหาดถูกไหมคะก็ along ได้เหมือนกัน ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่า across นะคะคำนี้เนี่ยไม่เหมือน along นะ across แปลว่าข้ามหรือแปลว่าตรงข้ามก็ได้นะคะ อย่างเช่นค่ะ across the road แปลว่าอะไรคะ คืออยู่ตรงข้ามถนนคือเราต้องข้ามเพื่อไปเจอร้านร้านนั้นนะคะ นอกจากแปลว่าข้ามนะฮะ across ยังแปลว่าไปทั่วนะคะคือทั่วไปหมดเลยเลยค่ะ ทุกที่เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ he traveled across the country คือเขาเนี่ยก็เดินทางไปทั่วประเทศค่ะทุกคนทุกแห่งไปมาหมดละต่อไปค่ะ around คำนี้เนี่ยง่ายมาก round แปลว่าวงกลมถูกปะเพราะเนี่ย around คือมันอยู่รอบๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่นค่ะ มองไปรอบๆสิ look around เธอเห็นใครบ้าง เห็นปะ around แปลว่ารอบๆนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกกลุ่มนึงค่ะ และเป็นกลุ่มที่ต้องจำนะคะคุณจะจับกลุ่มให้แล้วนะคะ มีอยู่ 4 คำด้วยกันที่มีคำว่า be นำหน้า มีอะไรบ้างคะ below Behind beyond แล้วก็ between นั่นเองค่ะ แล้วจากคำว่า below นะคะ below แปลว่าอยู่ข้างใต้ค่ะ เหมือนคำว่า under เลยนะคะนักเรียนค่ะ เช่นค่ะ below the surface ก็เหมือนกับว่ามันอยู่ข้างใต้ อยู่ต่ำกว่าพื้นผิวนั่นเองค่ะ พื้นผิวน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าเมืองนอกเนี่ยก็แบบมันหนาวมากเลยเนาะก็จะบอกว่า below freezing freezing คือจุดเยือกแข็งนะฮะก็แปลว่าอยู่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งคือหนาวมาก ต่อมาคำว่า behind ค่ะ แปลว่าอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ข้างหลังนะครับ behind me นะคะ ก็คือยืนข้างหลังแล้วนั่นเอง อย่างเช่นอาจจะถามว่า เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังคุณน่ะ ก็พูดว่า who's behind you เห็นไหมใครอยู่ข้างหลังคุณถูกไหมคะ เนี่ย อยู่ข้างหลังเราเลย beyond ค่ะ แปลว่าเหนือกว่า หรือมันเกินกว่าที่เราคิดเอาไว้นักเรียนค่ะ อย่างเช่นนะคะ the result is beyond my expectations นะคะ แปลว่าอะไรคะ ผลที่ออกมาเนี่ยคือแบบมันเกินกว่าที่ฉันคาดเอาไว้เธอ มัน over มัน beyond ที่เราคิดเอาไว้ค่ะ ก็คือเหนือกว่ามากกว่านั่นเอง และคำนี้ค่ะ ง่ายมากคำว่า between นะคะก็คือคำนี้แปลว่าระหว่างเนาะระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะไม่ใช้กับ 2 สิ่งเท่านั้นนะคือระหว่างสิ่งนี้และอีกสิ่งหนึ่งค่ะ อย่าใช้ 3 สิ่งขึ้นไปไม่เอานะ อย่างเช่นค่ะ ระหว่างเธอกับฉัน 2 คน between you and me ระหว่างคน 2 คนค่ะ between two people เห็นไหมคะก็เลข2ว่าจะมานะคะ และกลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าพวกแต่ว่าต้องรู้ไว้นักเรียนค่ะคือกลุ่มนี้มักเป็นคำที่ออกสอบบ่อยๆ มีคำว่าอะไรบ้างไปฟังทีละคำนะคะเริ่มจากคำแรกคือคำว่า past past แปลว่าผ่านนั่นเองค่ะ อย่างเช่น she walked past me แปลว่าอะไรคะ หล่อนเนี่ยเดินผ่านฉันไปค่ะ โดยที่แบบไม่ทักฉันเลยถูกปะก็ pass แปลว่าผ่าน จะผ่านตึกหรือผ่านคนก็ใช้ pass ได้นะคะ ต่างกับคำนี้ค่ะคำว่า through through นะคะคำนี้เนี่ยออกเสียงว่า through นะคะ พยายามใส่รอเรือเข้าไปหน่อยนะคะ through มันแปลว่าผ่าน หรือแปลว่าในเชิงของการทะลุค่ะ เมื่อกี้ pass แปลว่าอะไรคะ ผ่านเนาะผ่านข้างๆนะคะ แต่ through คือทะลุตัวไปเลยนะคะ มักใช้กับสิ่งที่มีรูทั้งหลาย อย่างเช่น through the door คือเดินทะลุประตูไปค่ะ through the tunnel คือขับรถทะลุอุโมงค์ไปเลยค่ะ pass คือผ่านข้างๆ through คือทะลุตรงกลางนะคะ อย่าใช้สับสนกันนะ และคำต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้คนจะงงมากคือคำว่า like like เนี่ยเรารู้จักคำว่าชอบกันถูกไหมฮะ แต่ว่า like คำเดียวกันที่แปลว่าเหมือนเนี่ยเป็น preposition ไม่ใช่ชอบนะคะ อย่างเช่นค่ะ เจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวยมากค่ะ บอกเลยว่า she is walking like a model she is walking like a model คือแบบหล่อนนี่เดินเหมือนกับ เป็นนางแบบได้เลยค่ะโอ้แบบสวยมาก เห็นไหม like a model คือเหมือนนางแบบเลยค่ะ หรือบอกว่าเธอก็เหมือนฉันนะก็ you are like me you are like me คือเธอไม่ต่างจากฉันหรอก เธอเหมือนฉันเลยค่ะ เห็นไหมต้องมี are ข้างหน้าด้วยนะถึงแปลว่าเหมือนนะ ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่า with With นะฮะแปลว่ากับหรือแปลว่าด้วยก็ได้ค่ะ อย่างเช่น I went to the park with my friends. I went to the park with my friends คืออะไรครับ ฉันเนี่ยไปสวนนะฮะกับเพื่อนของฉันก็ไปด้วยกัน หรือด้วยค่ะอย่างเช่น He fixed the shelf with a hammer. แปลว่าอะไรฮะเขาเนี่ยก็ซ่อมชั้นวางของนะฮะด้วยการใช้อะไรคะด้วยค้อนตัวเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมาคู่นี้ค่ะคำว่า from และคำว่า to นะคะตรงกันข้ามกันค่ะ และจากคำว่า from ก่อนที่เรารู้จักกันคือแปลว่าจากถูกไหมคะอย่างเช่นค่ะ I come from Thailand ก็ฉันเนี่ยมาจากประเทศไทยนะ มีอยู่สองคำคำว่า to และคำว่า towards นะฮะคำนี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนิดนึงค่ะนะคำว่า to เนี่ยแปลว่าเหมือนกับไปสู่เฉยๆค่ะเหมือนกับ to school ไปโรงเรียนนะฮะแต่ towards คำนี้เนี่ยมี s ด้วยนะคะ มันแปลเหมือนกับมุ่งไปหาหรือว่าเจาะจงไปหาคนนั้นเลยค่ะ อย่างเช่น He's walking towards me เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเดินมุ่งตรงมาหาฉันเลยค่ะอย่างนี้เห็นปะ towards me นะคะไม่เหมือน to นะคำว่า over นะคำต่อมาเนี่ยมันแปลว่าเหนือกว่า หรือบอกว่ามันกับอยู่ข้างบนค่ะลอยอยู่นั่นเลยค่ะ อย่างเช่นคิดถึงเวลาเครื่องบินลอยแล้วกันเนาะก็คือ over นะอย่างเช่นค่ะ เครื่องบินลำนี้เนี่ยตอนนั้นนะคะบินเนี่ยอยู่เหนือภูเขาค่ะก็พูดว่า The plane flew over the mountains. The plane flew over the mountains แปลว่าอะไรครับเครื่องบินก็บินอยู่เหนืออยู่ข้างบนอยู่ลอยเหนือกว่าภูเขานั่นเอง และสองคำสุดท้ายที่ต้องรู้ค่ะ ถ้าจะไปสอนหรือไปพูดนะครับคำนี้คำว่า next to. Next to เนี่ยให้เซนนะคะคำว่า beside แปลว่าข้างๆนะคะ อย่างเช่นค่ะร้านอาหารเนี่ยก็ตั้งอยู่ข้างๆกับคาเฟ่เลยนะ พูดไปเลยค่ะ The bookstore is next to the cafe. The bookstore is next to the cafe นะก็คือตั้งข้างค่ะ ติดกันเลยนักเรียนขาและข้อสุดท้ายค่ะคำว่า of of เนี่ยนะคะมันแปลว่าแห่งหรือแปลว่าของก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น She is a friend of mine. She is a friend of mine แปลว่าอะไรคะหล่อนเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งของฉันนะ ก็ใช้ of ตามได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เธอเรียน preposition อย่างเต็มจุมากเลยค่ะครูดิวให้แบบไม่กักเลยนะคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปใช้เรียนต่อสอนต่อได้นะคะ ยินดีนะคะได้เลยค่ะ เนื้อหาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยเอามาจากหนังสือนะคะเป็นหนังสือ Grammar Speed Up นะคะนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่บทเล็กๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ค่ะ Speed Up เล่มนี้เนี่ยเราเน้น grammar เพื่อคนที่อยากจะสอบนะคะ ไปสอบต้องมี Grammar Speed Up เท่านั้นค่ะเพราะอะไรคะข้างในคือจะสอนเนื้อหา grammar ทุก topic ค่ะ เพื่อคนสอบเท่านั้นแล้วก็เนื้อหาข้างในเนี่ยเน้นไปที่ mind map ค่ะ ให้เราได้รู้ overview ล่วงหน้าก่อน แล้วก็เข้าลงลึกแต่ละบทนะคะ มีทั้งตัวสีสันต่างๆ และหนังสือแบบตัวเขียนไม่พอค่ะ มีกลอนครูดิวให้มากถึง 40 กลอนในเล่มนี้ค่ะ ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากไปสอบนะคะหนังสือเล่มนี้สรุปทุกอย่างที่ต้องเรียนก่อนสอบแล้วค่ะ หนังสือ Grammar Speed Up อยากได้ก็คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับครูดิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากกับทีมงานและครูดิวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกดไลค์แชร์ sub ดิ่งกดเดี๋ยวนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาให้ครูดิวได้อ่านด้วยเนอะนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย In นะคะมันจะบวกทั้งเดือนทั้งปีค่ะถูกปะหรือแม้จะบวกกับรถที่มีขนาดเล็กเช่นคำว่า car taxi นะคะได้หมดเลย ส่วน on นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวันนะเช่น on Monday นะฮะหรือว่า on บวกกับรถขนาดใหญ่เช่น on the plane on the
Open Durian. Yay!